เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าติ่งสะกดวิญญาณผังแปดทิศสถานจิต ผู้เฒ่าลู่บรรลุระดับราชันยุทธขั้นสามแล้วถึงแม้ยังห่างอีกหน่อยถึงจะอยู่ในขั้นสมบูรณ์แต่ด้วยพลังจิตของเขาหากเทียบกับคนอื่นๆย่อมแกร่งกว่าไม่น้อยบางทีอาจปลุกเขาได้ เมื่อความคิดบังเกิดซูเย่พุ่งไปอยู่หน้าบ้านไม้ทันที ผู้เฒ่าลู่ เขาผลักประตูแล้วส่งเสียงเรียก ผู้ใดรบกวนการบำเพ็ญของฉัน ผู้เฒ่าลู่เบิกตาโพลงสายตาจับจ้องคนที่เพิ่งบุกเข้ามาด้วยสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าคนมาคือซูเย่สีหน้าถึงโอนอ่อนลง ในโลกนี้ซูเย่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เขารู้จัก ทุกครั้งที่ซูเย่หงุดหงิดเพราะการเรียนก็มักจะเข้าหุบเขามาอยู่กับความสงบสัก สามสี่ วันด้วยเหตุนี้จึงได้รู้จักกับผู้เฒ่าลู่ หนนี้ตั้งใจอยู่กี่วันล่ะ ผู้เฒ่าลู่ถามโดยไม่คิดมาก หืม ซูเย่ผงะ เขาได้สติตั้งแต่แรกจึงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับภาพสะท้อนของตัวเองในโลกนี้เลย ถ้ายังไม่ได้คิดก็นั่งลงแล้วค่อยๆคิด ผู้เฒ่าลู่บอกเหมือนเมื่อก่อนตราบใดที่ไม่ส่งเสียงรบกวนการบำเพ็ญของฉันนายอยากอยู่นานแค่ไหนก็ได้ พูดจบ เขาหลับตาลงบำเพ็ญต่อ ผู้เฒ่าลู่ ซูเย่รีบร้องเรียกก่อนจะเอ่ยขึ้นไม่คิดเลยว่าแม้แต่คุณยังตกอยู่ในภาพลวงตา แกค้นพบอะไรเหรอ ผู้เฒ่าลู่ลืมตาในตาฉายแววคาดหวังราวกับอยากได้ยินวจีที่ช่วยให้เขาตื่นรู้จากปากซูเย่ โลกนี้เป็นของปลอม ซูเย่พยายามใช้คำพูดที่ดูอิงความจริง อย่างที่คิด หลังจากได้ยินสิ่งที่ซูเย่พูดผู้เฒ่าลู่ตาเป็นประกาย ว่ามาโดยละเอียด ผู้เฒ่าลู่ต้องการฟังต่ออย่างอดรนทนไม่ไหว โลกนี้เป็นเพียงสิ่งจำลองครับทั้งหมดในสถานที่นี้เป็นภาพลวงตาทุกคนที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ต่างติดอยู่ในค่ายกลของปีศาจนอกด่าน พลังแก่นพลังชี่และพลังจิตของเราถูกปีศาจนอกด่านผู้ตั้งค่ายกลนี้ดูดกลืนขืนไม่รีบตื่นขึ้นมาทุกคนได้จบสิ้นแน่ครับ ซูเย่บอกกับผู้เฒ่าลู่ด้วยสีหน้าขึงขัง มีเหตุผลพูดได้มีเหตุผล ผู้เฒ่าลู่ขบคิดครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าด้วยท่าทีกระจ่างนายจะบอกฉันว่าทุกๆวันโลกนี้ได้ดูดกลืนพลังแก่นพลังชี่และพลังจิตของเราหรือก็คือชีวิตของเรา และถ้าพวกเราต้องการมีชีวิตได้นานยิ่งขึ้นจำต้องต่อสู้กับสวรรค์ทั้งยังต้องฝึกฝนตัวเองจึงจะทลายขีดจำกัดของสวรรค์หลุดออกจากวงจรเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม ซูเย่ที่เพิ่งได้เห็นความหวังเบาบางหลังจากได้ยินคำพูดนี้ก็อึ้งไป ผู้เฒ่าลู่คุณนี่หาวิธีเข้าใจได้เยี่ยมจริงๆไม่เลวไม่เลว ผู้เฒ่าลู่เอ่ยยิ้มยิ้มกับซูเย่อายุแค่นี้กลับรู้แจ้งถึงขนาดนี้นายมีวาสนาสูงมากในเส้นทางฝึกฝนมัวแต่สอบเอาชื่อเสียงไปทำไมอยู่ฝึกฝนกับฉันที่นี่เถิด ผู้เฒ่าลู่ผมพูดจริงนะครับ ซูเย่เสียงเข้มขึ้นอย่างจนใจคุณดูทุกสิ่งรอบๆให้ดีอีกครั้งลองทบทวนอีกครั้งสิครับคุณเป็นสุดยอดผู้แกร่งระดับราชันยุทธขั้นสามของโลกพวกเราอยู่ในสนามรบอันเป็นศึกตัดสินคุณนึกเรื่องพวกนี้ไม่ออกเลยเหรอครับ โลกอะไรสนามรบศึกตัดสินอะไรกัน ผู้เฒ่าลู่มีสีหน้ามึนงงสายตาที่ทอดมองซูเย่เจอแววดูแคลนเขาถามขึ้นเจ้าหนุ่มซูเย่ไม่ใช่ว่านายเรียนหนังสือจนสติฟั่นเฟือนหรอกเหรอ ฉันก็ว่าทำไมวันนี้นายพูดจาไร้สาระยกใหญ่แถมยังเสวนาทำวิธีกับฉันอีก ไปไปอยากไปไหนก็ไปอย่ามารบกวนการบำเพ็ญของฉัน พูดจบเขาไม่สนใจซูเย่อีกต่อไป ซูเย่มองผู้เฒ่าลู่ที่นั่งสมาธิอีกครั้งจึงหมดคำพูด คิดไม่ถึงว่าแม้แต่ผู้แกร่งระดับราชันยุทธซึ่งได้มีการขัดเกลาพลังจิตโดยเฉพาะอย่างผู้เฒ่าลู่ยังจมปลักอยู่ในนี้ ดูถ้าหากไม่มีวิธีทลายอันถูกต้องไม่ว่าตัวเองพูดอะไรหรือทำอะไรผู้เฒ่าลู่ก็ไม่อาจได้สติจากภาพลวงตา ช่วยไม่ได้ ซูเย่ได้แต่หันหลังจากไป เขาเดินออกจากป่ามาอยู่ที่เนินเขาลูกหนึ่งมองไปทางเขตเมืองที่ตัวเองเพิ่งหนีออกมาไม่นาน ซูเย่พบว่าด้านนอกเมืองมีเพียงป่าไม้ภูผาที่มองไม่เห็นที่สิ้นสุดไม่มีที่อื่นให้ไปเลย อีกอย่างทุกคนถูกจองจำอยู่ในเมืองตัวเองหนีไปอย่างนี้คงไม่ได้ กลับไปดูก่อนดีกว่าอาจพบวิธีได้ผล ซูเย่ตัดสินใจได้แล้วลงเขาทันที ผลปรากฏว่า ทันทีที่ลงมาถึงตีนเขาซูเย่ก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เขามองเห็นไกลๆบนกระดานติดประกาศหน้าทางเข้าเมืองมีภาพวาดของตัวเองปรากฏอยู่ในทหารซึ่งแปลงกายจากปีศาจนอกด่านจ้องมองทุกคนที่ปรากฏตัวเบื้องหน้าพวกเขาด้วยสายตาดุดัน ที่สำคัญข้างกายนายทหารกลุ่มนี้มีราชันยุทธกลุ่มใหญ่พวกเขาต่างยืนอ่านคำสั่งไล่ล่าบนกระดานติดประกาศอย่างละเอียด แต่ละคนถูมือไปมาซ้ำยังเริ่มตั้งทีมกำจัดปีศาจ ให้ตายสินี่ฉันกลายเป็นปีศาจไปแล้วเหรอ เมื่อเห็นภาพนี้ซูเย่ขมขื่นใจยิ่ง เพิ่งเข้ามาได้ครู่เดียวก็โดนไล่ล่าเสียแล้ว แล้วจะให้ทำอย่างไรต่อ สู้งั้นเหรอ นอกจากพวกนายทหารแล้วราชันยุทธทั้งหมดก็เป็นพวกเดียวกันเอง สู้ไม่ได้เด็ดขาด เช่นนั้นคงได้แต่หาที่หลบซ่อนตัวก่อน ขณะที่สายตาพินิจของนายทหารกำลังจะเบนมาที่ตัวเองซูเย่ก็รีบหมุนตัววิ่งเข้าไปในป่าก่อนจะใช้วิชาหดกระดูกเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ตัวเองก่อนถึงเข้าเมือง เขาไปดูที่บ้านตัวเองก่อนหลังจากแน่ใจแล้วว่าพ่อไม่มีอันตรายจึงมุ่งตรงมายังศูนย์กลางของเมืองด้วยความเร่งรีบ มีคนตกอยู่ในภาพลวงตามากมายเพียงนี้ย่อมไม่อาจช่วยทีละคน ก่อนค้นพบวิธีปลุกทุกคนต้องหาวิธีประวิงเวลาให้ทุกคนอย่างน้อยต้องทำให้พลังแก่นพลังชีและพลังจิตของทุกคนมีอัตราลดที่ต่ำลง ศูนย์กลางเมืองหอนาฬิกาแห่งหนึ่ง ซูเย่หลบเขตตรวจตราของนายทหารมาอยู่บนหอนาฬิกาเงียบๆนั่งสมาธิเบื้องล่างนาฬิกาโบราณและเริ่มใช้ความคิด ขนาดฉันมีสติเต็มร้อยแต่ยังไม่อาจหลุดออกจากภาพลวงตาแล้วกลับไปยังโลกความจริงได้เลย สถานการณ์แบบนี้ซูเย่เพิ่งเคยประสบเป็นครั้งแรก สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาไม่ว่าพบเจอค่ายกลลวงตาประเภทไหนขอเพียงตัวเองรักษาสติไว้ได้ย่อมหลุดออกจากสิ่งแวดล้อมลวงตาได้แน่นอน แต่ค่ายกลที่ปีศาจนอกด่านตั้งขึ้นเหมือนจะพิเศษกว่านิดหน่อย บางทีอาจจะใช้จิตมองทะลุภาพมายาได้สลัดจิตให้หลุดจากภาพลวงตาแล้วค่อยใช้พลังจิตที่โลกความเป็นจริงทลายภาพลวงตานี้ ครั้นคิดได้ดังนั้นก็ลงมือทันที ฟึบ จิตของซูเย่หลุดออกจากกายขยายตัวออกทันที เมื่อจิตขยายตัวจนสูงใหญ่ยิ่งกว่าฟ้าดินภาพตรงหน้าซูเย่วุบไหวกลับไปถึงโลกความเป็นจริง สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาคือฟ้าดินที่ถูกหมอกดำปกคลุม หมอกดำจำนวนมากลอยฟุ้งอยู่ในปฐพีผืนนี้แม้นดูเหมือนเป็นสายหมอกเคลื่อนไหวแต่เมื่อดูดีๆจะพบว่าทุกคนมีหมอกดำคลุมตัวอยู่ไม่มากก็น้อยไม่ว่าเคลื่อนไหวอย่างไรก็ไม่ขาดออกจากกัน เงยหน้าไป ซูเย่พยายามพุ่งออกจากมวลหมอกดำเพื่อดูว่าค่ายกลนี้เป็นอย่างไรกันแน่ แต่ไม่อาจพุ่งออกไปได้เลย เวลานั้นเอง หึ่งหึ่ง หึ่ง เสียงบินผ่านดังเข้ามา ซูเย่มองไปตามเสียงพบว่ามีปีศาจนอกด่านมากมายกำลังบินเข้ามาจากทิศที่แตกต่างกันทุกที่ที่ผ่านร่างกายของเขาจะเชื่อมต่อกับหมอกดำบนตัวผู้ฝึกยุทธชาวโลก หมอกดำที่เชื่อมต่อทั้งสองฝ่ายเปรียบดั่งสายท่อที่ลำเลียงสารอาหารดูดกลืนพลังแก่นพลังชีและพลังจิตภายในร่างมนุษย์ออกมาไหลเวียนเข้าไปในร่างของปีศาจนอกรีตอย่างเห็นได้ด้วยตาเปล่า แล้วเขาก็มองไปบนพื้นซึ่งห่างออกไปไกล ภาพนั้นเปรียบเสมือนสายผลิตยักษ์ใหญ่ ปีศาจนอกด่านเหล่านี้ดูดกลืนพลังจิตภายในร่างกายมนุษย์ไม่หยุด ก่อนจะถ่ายทอดต่อไปให้หัวหน้าของพวกมันทั้งหมด ตาย ซูเย่เร่งพลังจิตฉับพลันโจมตีปีศาจนอกด่านเหล่านั้น ตามหลักแล้วขอเพียงปลิดชีพปีศาจนอกด่านเหล่านี้ก็สามารถหยุดยั้งไม่ให้พวกมันดูดกลืนพลังแก่นพลังชีและพลังจิตของทุกคนได้ ทว่าซูเย่พบว่าตัวเองไม่อาจโจมตีปีศาจนอกด่านเหล่านี้ได้ ทั้งที่รีดเค้นพลังจิตและปล่อยออกไปแล้วแต่ไม่เห็นผลใดๆราวกับตัวเองไม่ได้ลงมือ นี่มันค่ายกลอะไรกันแน่ ซูเย่เริ่มแตกตื่น พลังจิตคือไพ่ตายของเขาแต่ไพ่ตายของเขากลับไร้ประโยชน์เมื่ออยู่ภายในค่ายกลแห่งนี้ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ นอกจากความตื่นตระหนกแล้ว ซูเย่ได้ยินเสียงประหลาดอีกเสียงมันคล้ายวงล้อเป็นสนิมที่เคลื่อนหมุนกระทันหัน เอียด อาด คล้อยตามเสียงที่ดังขึ้น ซูเย่รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าปฐพีแห่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างประหลาด ค่ายกลเพิ่งทำงานเอาป่านนี้เหรอ ซูเย่เห็นหมอกดำคล้ายสายท่อที่เชื่อมต่อทุกคนตั้งตรงในสถานการณ์ที่ไม่ถูกปีศาจนอกด่านควบคุม เดิมทีพลังแก่นพลังชีและพลังจิตเมื่อปราศจากการควบคุมของปีศาจนอกด่านจะไม่รั่วไหลทว่าเวลานี้กลับมีสภาพเหมือนน้ำพุพวยพุ่งพุ่งออกจากร่างมนุษย์อัตโนมัติ หลังพ้นจากสายท่อที่ก่อร่างจากหมอกดำก็กลายเป็นควันขาวโขมงและพุ่งตรงขึ้นฟ้า ชั่วพริบตานั้น มิติซึ่งมีหมอกดำปกคลุมอยู่พลันปรากฏเสาควันสีขาวมากมาย ถึงแม้เสาควันทุกต้นมีขนาดเรียวเล็กอย่างยิ่งทว่าเนื่องจากจำนวนอันขนานับแทบทั้งมิติถูกย้อมเป็นสีขาว แย่แล้ว ซูเย่ใจกระตุกวูบ เห็นได้ชัดว่า หัวหน้าปีศาจนอกด่านออกโรงดึงพลังแก่นพลังชีและพลังจิตของทุกคนด้วยตัวเองแล้ว ถึงแม้ความเร็วในการดึงยังเชื่องช้ากระนั้นขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานทุกคนต้องโดนดูดกลืนจนเหือดแห้งเป็นแน่ ต้องหยุดเขา เก้าติ่งเอาเลย นี่เป็นวิธีรับมือเพียงหนึ่งเดียวที่ซูเย่คิดได้ในขณะนี้ เก้าติ่งสะกดได้ถึงเก้าดินแดนย่อมสะกดวิญญาณของทุกคนไว้ได้ อย่างที่คิด ต่อให้ค่ายกลนี้พิลึกจนยากจะเข้าใจก็ไม่อาจจำกัดพลังของเก้าติ่ง ฟิวฟิวฟิว ภายใต้การเร่งพลังของซูเย่ เก้าติ่งทะลุแหวนมิติที่มือเขาออกมาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าระดับพันเมตรอย่างรวดเร็วและเรียงตัวเป็นเก้าช่อง เคว้ง ด้วยการรีดเร้นพลังจิต พลังของเก้าติ่งถูกกระตุ้นขึ้นมาในชั่วพริบตาหมอกสีเหลืองจางๆกระจายออกจากเก้าติ่งค่อยๆลอยละล่องลงมาจากท้องฟ้าระดับพันเมตร เมื่อหมอกสีเหลืองจางๆเหล่านี้ทาบทับโดนตัวซูเย่สัมผัสถึงความผิดปกติ ร่างของทุกคนสะท้านไปเล็กน้อยตามๆกัน ถึงแม้พลังแก่นพลังชี่และพลังจิตยังถูกดูดกลืนอยู่แต่ปริมาณก็ลดลงเป็นครึ่งจากก่อนหน้า ยังไม่พออีกเหรอ ใจของเขาหนักอึ้ง ซูเย่มองร่างจริงของตัวเองที่มีหมอกดำล้อมรอบก่อนจะหยิบหยกปราณระดับกษัตริย์หลายสิบชิ้นออกจากแหวนมิติรีดเร้นพลังสร้างค่ายกลผังแปดทิศก่อนฟ้าภายใต้เก้าติ่งอย่างรวดเร็ว เก้าติ่งสะกดวิญญาณผังแปดทิศสถานจิต เขาคำราม คล้อยตามการก่อรูปก่อร่างของค่ายกลผังแปดทิศก่อนฟ้าพลังงานสีเทาคล้ายพลังก่อกำเนิดเข้าปกคลุมมนุษย์ไว้อย่างรวดเร็ว โดยเห็นได้ด้วยตาเปล่า พลังแก่นพลังชี่และพลังจิตที่ถูกดึงออกจากทุกคนลดน้อยลงไปอีกมาก แม้ยังไม่อาจตัดขาดสมบูรณ์แต่อย่างน้อยก็ประวิงเวลาการลดได้มาก เขากวาดสายตามองรอบๆปีศาจนอกด่านทุกตนภายในค่ายกลยังเป็นเช่นก่อนหน้าไม่ผิดปกติแต่อย่างใด เมื่ออยู่ในค่ายกลพวกมันเองก็ตกอยู่ในภาพมายาจึงไม่อาจรู้ตัวว่าเกิดสิ่งใดขึ้นในค่ายกล เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ หนึ่งพัน คนโบราณปรากฏตัว ฟู่ หลังจากลดอัตราการสูญเสียพลังแก่นพลังชี่และพลังจิตได้แล้วซูเย่พ่นลมหายใจก่อนจะเริ่มใคร่ครวญว่าต้องปลุกทุกคนด้วยวิธีใด พลังห่าวหราน ใช่แล้ว ซูเย่พลันนึกถึงปฏิกิริยาขัดขืนในร่างเมื่อครั้งตัวเองตกอยู่ในค่ายกล ครานั้นพลังห่าวหรานรีดเค้นด้วยตัวเอง พลังห่าวหรานช่วยป้องกันการรุกรานของหมอกดำให้ตัวเอง พลังห่าวหรานคือสิ่งที่ช่วยให้ฉันได้สติ ซูเย่แน่ใจ ทว่า ถึงแม้ตัวเองดูดกลืนพลังห่าวหรานที่ตกทอดมาจากยอดฝีมือโบราณพลังห่าวหรานก็ได้เลื่อนระดับถึงระดับครองแคว้นอันเป็นจุดสูงสุด ทว่าหากต้องการปกคลุมทุกคนด้วยพลังห่าวหรานและลากทั้งหมดออกจากภาพลวงตาเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ พลังห่าวหรานแตกต่างจากพลังจิตไม่อาจแทรกซึมเข้าไปในจิตของทุกคน เมื่อเข้าไปในจิตไม่ได้แล้วจะปลุกให้ตื่นได้อย่างไร ตอนนี้ผู้ที่ตกอยู่ในโลกจำลองสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าไปหมดแล้วสิ่งเดียวที่พวกเขารับรู้คือเสียง เมื่อคิดถึงตรงนี้ซูเย่พลันตาลุกวาว เขานึกถึงแก่นคำสอนแห่งลัทธิเต๋าชีวิตเป็นเหมือนภาพฝัน หากใช้ประโยชน์จากข้อสำคัญนี้บางทีอาจช่วยให้ทุกคนหลุดพ้นจากภาพลวงตามาได้ ฟึบ จิตมือหมาถูกดึงกลับในชั่วพริบตา ภาพตรงหน้าซูเย่วูบไหวเขากลับมาอยู่ในโลกจำลองอีกครั้ง ซูเย่เบิกตา สูดหายใจเข้าลึกสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับครั้งนี้แหละ ว้าว รางวัลสูงขึ้นอีกแล้ว ผ่านไปตั้งหลายวันขนาดนี้ยังจับไม่ได้เงินรางวัลต้องสูงขึ้นอยู่แล้ว คิดไม่ถึงเลยนะเด็กหนุ่มที่เดิมสามารถสอบเอายศอย่างสงบบัดนี้กลับกลายเป็นเป้าหมายโดนไล่ล่าจากคนทั้งใต้ล่าน่าสงสารเหลือเกิน เร็วเข้าได้ยินว่าราชันยุทธทุกคนในใต้ล่ามารวมตัวกันที่ทางเข้าเมืองหมดแล้วพวกเราก็ไปดูกันเถอะ เสียงผู้คนสัญจรไปมาใต้หอดังขึ้นข้างหู ซูเย่เลิกคิ้ว ผ่านไปหลายวันแล้ว น่ากลัวว่าเวลาที่โลกภายนอกยังผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีเลยมั้ง เฮ้อ ซูเย่แค่นเสียงเย็นก่อนจะลุกขึ้น ออกใบประกาศแจกเงินรางวัลให้ไล่ล่าฉันไม่หยุดฉันจะสงเคราะห์ให้เอง ซูเย่ตัดสินใจว่าจะไม่ซ่อนตัวอีกต่อไป เขากระโจนลงจากหอนาฬิกาเหินไปยังลานกว้างในเมืองอย่างโจ่งแจ้ง อยากจับฉันเหรอ ฉันจะไปรอพวกนายที่ลานกว้าง เสียงตะโกนสะท้อนอยู่ในเมือง พร้อมกับที่ซูเย่จะโรเท้าลงลานกว้างคนทั้งเมืองเคลื่อนไหวทั้งหมดสาวเท้าวิ่งไปที่ลานกว้าง ชั่วขณะนั้นที่พื้นที่มีคนวิ่งบนฟ้ามีคนยิน เพียงสองสามนาทีสั้นๆลานกว้างที่เคยว่างเปล่าบัดนี้เนืองแน่นไปด้วยฝูงชนจากทั่วสารทิศ ใช่เขาจริงๆ ฆ่าเลย ใครฆ่าเขาได้จะได้รับเงินรางวัลจำนวนสูงจากทางการ ต่อให้แค่ทำร้ายเขาได้ก็มีรางวัลด้วย อย่าเปิดโอกาสให้เขาหนี ทุกคนคลุ้มคลั่งกันหมด ในโลกนี้ดูเหมือนพวกเขาจะสูญเสียตรรกะนึกคิดไม่คิดสนที่ไปที่มา แค่เด็กหนุ่มที่พูดจาเหลวไหลไม่กี่ประโยค ทำไมถึงต้องโดนไล่ล่าพร้อมเงินรางวัลมากขนาดนี้ เริ่มแล้ว เมื่อเห็นคนกลุ่มแรกที่โจมตีตัวเองอย่างบ้าคลั่งซูเย่ลอบสูดปากพุ่งเข้ารับฝูงชนที่พุ่งเข้ามาพร้อมท่องไปด้วยขงจื้อกล่าวว่า หมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆไม่สนุกหรอกเหรอมีสหายมาจากแดนไกลไม่ใช่เรื่องน่ายินดีหรอกเหรอไม่โกรธเคืองต่อผู้ไม่รู้ไม่ใช่วิถีของวิญญูชนหรอกเหรอ เขารำพันคัมภีร์จริยวัตร ซูเย่สู้ไปพลางท่องไปพลาง ทุกคนพร้อมฆ่าเขาสุดชีวิตเขากลับไม่อาจฆ่าใครได้ทำได้เพียงเพ่งความสนใจที่นายทหารซึ่งแปลงกายโดยเหล่าปีศาจนอกด่านสบโอกาสเมื่อไรโจมตีนายทหารสุดแรงกล้าและสังหารพวกมันไปทีละตน บนลานกว้างมีคนมารวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆเสียงท่องของซูเย่ก็ดังขึ้นเรื่อยๆไม่นานนักเขาก็ท่องคัมภีร์จริยวัตรจบแต่ดูเหมือนไม่ได้ผลเท่าไรกระนั้นซูเย่ก็ยังไม่ยอมแพ้เขาท่องต่อแก่นแท้ของการศึกษาสูงสุดอยู่ที่จริยธรรมอยู่ที่ช่วยยกระดับเพื่อนมนุษย์อยู่ที่ปฏิบัติดี ขอยกการศึกษาสูงสุดให้พวกนาย เสียงของซูเย่ดังมาก ทุกประโยคที่เขาท่องเสียงนั้นสะท้อนอยู่ภายในเมืองทั้งเมืองทุกคนที่มารวมตัวกันในเมืองนี้ได้ยินชัดถ้อยชัดคำสู้ต่อไปท่องต่อไป ท่องการศึกษาสูงสุดจบแล้วท่องคัมภีร์ทางสายกลาง ต่อด้วยคัมภีร์ใจคัมภีร์จินกัง แล้วตามด้วยคัมภีร์คุณธรรมบทหนานหวาบทเหวินสื่อ ไม่รู้ว่าท่องไปได้นานเท่าไรหลังจากท่องบทเหวินสื่อจบซูเย่สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าสายตาทุกคนเริ่มเลื่อนลอย ท่าทางจู่โจมก็ค่อยๆชะงักราวกับถูกกระตุ้นเส้นประสาทจนตกอยู่ในห้วงความคิด เห็นดังนั้น ซูเย่ส่ายหัวกับตัวเอง ยังไม่พอ เขาไม่คิดเลยว่าตัวเองท่องตำราของเต๋าสามวิธีจนครบแล้วยังไม่อาจปลุกทุกคนให้ตื่นจากภาพลวงตานี้ได้ เวลานั้น ตุ้ม ทันใดนั้นเสียงคล้ายอสนีบาตดังขึ้น เสียงนั้นไม่ได้ดังมากคล้ายว่าดังมาจากที่ไกลๆราวกับไม่อยู่ในโลกนี้ มีบางสิ่งเกิดขึ้นที่โลกภายนอกเหรอ ซูเย่ใจสะท้าน เขารีบพุ่งออกจากฝูงชนมาซ่อนตัวในส่วนลึกของป่านอกเมืองแล้วนั่งขัดสมาธิรีดเค้นจิตทะลวงขีดจำกัดของโลกนี้ตั้งใจจะพุ่งออกไปดูว่าเกิดเรื่องอะไรที่โลกภายนอก แม้ว่าเคยลองมาแล้วทว่าครั้งนี้ซูเย่รู้สึกต่างออกไป พริบตาที่จิตของเขาพุ่งออกจากโลกจำลองกลับสู่โลกความจริงเบื้องหน้าซูเย่มีภาพจำลองมหึมาของบรรพชนปรากฏ และได้เห็น บนผาสูงลึกที่สุดในสนามรบโบราณซึ่งมีหมอกดำปกคลุมกลับมีพลังหาวหรานแสนหนาแน่นพวยพุ่งพุ่งออกมาร่างแล้วร่างเล่าก้าวออกจากกลุ่มก้อนพลังหาวหราน การแต่งกายของพวกเขาแตกต่างกันออกไปบ้างแต่งกายคล้ายชาวนาบ้างแต่งกายคล้ายขุนนางรับราชการบ้างแต่งกายคล้ายแม่ทัพผู้เกรียงไกรบ้างแต่งกายนอกกรอบประหนึ่งคนพเนจร พวกเขาทุกคนดั่งเทพเซียนจุดขณะที่ก้าวอาจอาจต่างพุ่งเข้ามาในค่ายกล หลังจากเข้ามาในค่ายกล พวกเขาต่างหาตำแหน่งของตัวเองและหยุดอยู่ตรงนั้นไม่ขยับเขยื้อน แต่ซูเย่รู้สึกได้ว่าพวกเขาไม่ได้หยุดยั้ง ทว่าฝืนเข้าไปในโลกจำลอง ซูเย่ซาบซึ้งใจ และกลับเข้าไปในโลกจำลองทันที อย่างที่คิด ทันทีที่ลืมตาขึ้นในโลกจำลองซูเย่เห็นท้องฟ้าเหนือเมืองใหญ่นั้นมีเทพเซียนเหินอากาศเข้ามามากมายเคลื่อนตัวไปยังมุมหนึ่งของเมือง ภาพนี้ ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากคนทั้งเมืองไปกระทั่งผู้ที่เข้าไปฝึกฝนอยู่ในหุบเขาลึกมากมายก็ตะลึงกับภาพเทพเซียนจุดแต่ละคนทะยานตัวขึ้นฟ้าจากหุบเขาลึกมุ่งหน้าไปยังจุดที่เทพเซียนรวมตัว ฟืบ ซูเย่ไม่ลังเลทะยานขึ้นฟ้าทันที เข้ามาถึงในเมือง ซูเย่ถึงค้นพบว่าจุดที่เทพเซียนจุดคือหอตำราแห่งหนึ่งในเมือง หอตำรามีขนาดใหญ่มาก มีห้องเรียนมากมาย และมีสถานที่กว้างขวาง บรรดาเทพเซียนซึ่งเคยเป็นยอดฝีมือโบราณในอดีตหลังจากเข้าไปในหอตำราแล้วต่างปฏิบัติตามหน้าที่ของตนแยกกันเปิดสอนบทเรียน ฝูงชนที่มุ่งหน้ามาจากทั้งนอกและในเมืองพากันเข้ามาเล่าเรียนในหอตำรา ชั่วขณะนั้น คนทั้งเมืองเข้ามารวมตัวกันในหอตำราตั้งใจเรียนอย่างละเอียด ภาพนี้ เล่นเอาซูเย่น้ำตาคลอ เขาคิดไม่ถึงเลยว่ายอดฝีมือโบราณที่วายชนไปแล้วหลายพันปีจะปรากฏตัวในเวลานี้ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงพวกเขาทำนายไว้แล้วว่าโลกจะมีเคราะห์นี้ หมายถึงต่อให้พวกเขาวายชนไปแล้วนับพันปีทว่าพวกเขายังระลึกถึงบ้านเกิดในใจ จะไม่ให้ซูเย่ซึ้งใจได้อย่างไร แน่นอนว่า ขณะที่ซาบซึ้งซูเย่ก็รู้ดี ที่เทพเซียนซึ่งเคยเป็นยอดฝีมือโบราณพุ่งตัวเข้ามาสอนหนังสือในค่ายกลก็เพื่อปลุกทุกคนให้ตื่นจากภาพลวงตาจากค่ายกลแสนน่ากลัวนี้ พึ่งพิงแค่เทพเซียนย่อมไม่สำเร็จตัวเองต้องลงมือด้วย เมื่อความคิดบังเกิด ซูเย่รีบรีดเค้นพลังหาวหรานที่ตัวเองรับสืบทอดจากสนามโบราณเมื่อก่อนหน้านี้ครั้นอยู่ด้านนอกไม่เกิดผลใดแต่เมื่ออยู่ด้านในอย่างน้อยช่วยให้พวกเขาได้สัมผัสด้วยตัวเอง เคว้ง เคว้ง ประดุจสายลม ภายใต้การควบคุมบัญชาของซูเย่พลังหาวหรานพวยพุ่งพุ่งออกมาปกคลุมทั้งหอตำราไว้อย่างรวดเร็ว โดยมิได้ฝืนแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของใคร เพียงแต่ห้อมล้อมอยู่รอบตัวทุกคนช่วยตัดการเชื่อมต่อระหว่างพวกเขาและหมอกดำช่วยให้พวกเขาค้ำจุนตัวเองต่อไปได้ท่ามกลางการดึงกระชากกล่อมจิตของหมอกดำซูเย่รู้ว่า ขอเพียงชนะครั้งนี้ไปได้ต้องสะท้อนพลังนี้กลับไปได้แน่ ถ้าค่ายกลสยดสยองเช่นนี้ถูกสะท้อนกลับนับเป็นสัญญาณแห่งการตอบโต้ของเหล่าผู้ฝึกยุทธชาวโลก บนท้องฟ้าโลกภายนอก หืม หัวหน้าปีศาจดื่มด่ำกับพลังงานที่ดูดกลืนขึ้นมาได้ไม่หยุดหย่อนฉับพลันนั้นเขาผงะไปก็มองลงไปยังหมอกดำหนาแน่นใต้เท้า สิ่งที่สะท้อนเข้าสู่ตาเขาคือพลังหาวราหนาหน้าแน่นที่แทบจะฉีกกระชากหมอกดำใต้เท้าเขาจนขาดออกจากกัน ประหนึ่งเส้นทางกว้างใหญ่ไพศาล บนพลังหาวรานที่ฉีกกระชากหมอกดำออกจากกันมีร่างของยอดฝีมือโบราณมากมายกำลังก้าวไปข้างหน้า ทุกที่ที่พวกเขาถึงหมอกดำล้วนถูกขจัดออกไป คำนวณได้ถึงขั้นนี้ตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้วเหรอเจ้าพวกเดนตายน่ารำคาญจริง หัวหน้าปีศาจนอกด่านแค่นเสียงเย็น สะบัดมือขวา หมอกดำมากมายพวยพุ่งพุ่งออกจากมือเขามุดเข้าไปในปีศาจนอกด่านจำนวนมหาศาลด้านหลังในทันที พวกมันเปรียบเสมือนหุ่นเชิด เขาคอยควบคุมปีศาจนอกด่านเหล่านี้ให้พุ่งเข้าไปในค่ายกลอย่างรวดเร็ว พวกนั้นคำรามดุดันปะทุจากทุกทิศทาง โลกจำลอง ภายในเมืองจู่ๆท้องฟ้าก็มีหมอกดำมากมายปกคลุม ร้อนใจขึ้นมาแล้วเหรอ เมื่อเห็นท้องฟ้าเปลี่ยนสีฉับพลันซูเย่หัวเราะเย็นๆอย่างอดไม่ได้ เขารู้ว่า หัวหน้าปีศาจนอกด่านเริ่มร้อนใจแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่ายอดฝีมือโบราณทลายค่ายกลของเขาวิธีเดียวที่เขาทำได้คือกระจายวิชานอกรีตปลิดชีพทุกคนในเมือง ฉันรอมานานแล้วขอฆ่าทุกคนที่เข้ามาเลยแล้วกัน ซูเย่เงยหน้าหัวเราะเสียงเย็น นาทีต่อมา ฟิว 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 พลังสีดำชั่วร้ายจุติลงจากฟากฟ้าประหนึ่งดาวตก ซูเย่ชักกระบี่เข้าสู้ เครง เสียงกระบี่ดังกังวานอยู่ในฟ้าดิน ทุกที่ที่แสงดาบไปถึงพลังชั่วร้ายซึ่งจุติลงจากฟากฟ้าถูกทลายจนสูญสิ้นในพริบตา ยิ่งพลังชั่วร้ายมาอย่างรุนแรงเท่าไหนความเร็วในการโจมตีของซูเย่ก็ยิ่งว่องไวขึ้นเท่านั้น ชั่วขณะนั้น แสงดาบกระจายไปทั่วท้องฟ้า ไม่รู้ว่าดำเนินต่อไปนานเท่าไรจวบจนพลังชั่วร้ายทั้งหมดที่จุติลงมาถูกซูเย่ทลายจนสิ้นไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว เวลานั้น นายทหารซึ่งแปลงกายจากปีศาจนอกด่านเริ่มเข้ามารวมตัวกันในเมืองเป็นจำนวนมาก นายทหารที่เคยดูมีจำนวนน้อยนิดนาทีนี้กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนแน่นไปแทบทั้งเมือง ซูเย่เหินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือนือตำรากองทัพนายทหารที่แปลงกายจากปีศาจนอกด่านมีจำนวนถึงหลายล้านตน เวลานี้พวกเขาได้ล้อมเข้ามาจากทุกซอกทุกมุมโดยไม่ให้เหลือช่องว่างพวกมันไม่เพียงแต่ต้องการทำลายหอตำราเท่านั้นยังต้องการสังหารทุกคนในหอตำราอีกด้วย